แต่นี่น้ำห้องมาจะได้กับมา สู่คน
เดี๋ยวไปนู่น
เอ็นมาเลยนะ
แล้วใครลงข่าวล่ะ
ใครลงข่าว
เนี่ยยังเต้นอยู่นะ
ยังไม่รู้ตัว ใต้ตัวมันก็ต้อง
หงายต้องหงายต้องขึ้นนะ
ขันมันชัดๆเอา ขันมันแบบ ตัวมันตก
ไงต้องการที่มันออกนอก เตะ กบสามขา
สี่ขาเนี่ยเห็นไหมหก
กบสามขาเนี่ย
เนี่ย หันชัดเลยเนี่ย
ก็แข็งอยู่ข้างในนะ
มีตัวนี้ มันขึ้นไต่แขนขึ้นนะคือ แต่ก่อนที่การขา
ตัวที่เขาชอบกบไปเนี่ย
ไม่แกถ่ายปิ้นตัวจับเองก็ได้
ตอนนี้มันตัวใหญ่
นี่กี่ตัวนะ
ตัวเดียว นี่กว่าตายเนี่ยออกมา เล็กเลยนะ
เจ้าตู้นั่นของอะไรอ่ะเปรย์ก็ได้เลยเจ้าแต่ว่ามันอย่างมันก็แข็งนะเขาล้มกับก็เขาล้มกับก็เลยนะอีกคนหนานี่มันได้สองตัวนี่ อีกพักดีนี่
อันไหนนี่อัน ตัวไหนนี่ อ๋อ ใกล้เลยอ่ะ
เมียใหญ่ตัวผู้จะคางเขียว ถ้าตัวเมียจะคางบ่เขียว ถ้ากบนี่นะเพราะมันกบนาผสมมันกบออกมาอีกสี่ขานี่ออกมาอีกแปดเป็นหกขา ถ้ากระโดดมาก็อีก นะลง
ต้องมี
เจ้าก็เสียตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้ตั้งเป็น10 กว่าปีเพิ่งมาเห็นตัวนี้แหละ แต่ก่อนก็ไม่สังเกตหรอก ก็แฟนไอ้ที่ไอ้ไปล้างออกมานะมันกระโดดตัวนี้แหละมีตัวเดียวกระโดดขึ้นมาแล้วก็นึกว่าเป็นยังก็ปัดออกปัดออกเอ้ามันกระโดดขึ้นมาอีกในแขนนี่แหละแฟนก็ว่ามาสังเกตดูเอ้ามันก็มีขาขึ้นมางอกขึ้นมานี่ <laughs> เป็นสี่ อยู่นี่ใต้ท้องนี่สองนี่เห็นไหมหนึ่งสองนี่นี่ขามันนี่ ก็แปลกก็นึกว่า มันกินกันกะแต่ไม่ใช่มาพอแต่ขางอกออกมาอีกสองขานี่ข้างๆนี่ ก็แปลกดีนั่นเพิ่งเคยเห็นนี่นะคือเบิ่งปะนี่ คือพ่อกบขายกบมานะ ยังมีชีวิตดิ้นอยู่นี่ แล้วจะเลี้ยงไว้ หรือจะไปให้ทางวัดบาอะไรก็ได้เนาะปล่อยไปก็ได้ ไม่เห็น เราเลยบอกขายเลยเก็บไว้ เดี๋ยว แต่ก่อนก็เห็นอยู่เห็นมันกัดกันทุกทีกัดกันกับขาเดียวนะ พิการกับมีสามขาพิการนะ แต่ตัวนี้แหละเห็นออกมาเหนืองอกออกมาเป็นสี่ใต้ท้องนี่ออกมาเล็กๆต้นเล็ก เป็นสี่ขา